หวัดดีจ้าพี่น้อง ลูอิส สตอรี่เด้อเฮ็ดหยังพี่น้อง คืองามแท้เฮ็ดกินได้หรือกินบ่ได้เฮ็ดกินบ่ได้ดอกเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คล้ายๆเห็ดบานคำเนาะ <laughs> เห็ดบานคำพุ่นน่ะโอ้ยว่ามันจีเห็ดปวกแต่แรก <laughs> เห็ดปวกที่ใดมันจะมาเกิดป่านี่เนาะ พุ่นน่ะ ว่ามันจีเห็ดปวกแม่พี่น้อง <laughs> ข้างๆพอดีเลยปั่นจักรยานมา งามๆพี่น้อง กินบ่ได้เด้อพี่น้องบ่รู้จักบ่เคยกิน ถ่ายให้เบิ่งเออจื้อ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเห็นมันงามพี่น้อง เห็นมันงามมันเป็นจีเป็นจีว่ามันเห็ดปวกกระโลดเนาะ แต่ก็บ่เคยกินพี่น้องแต่ว่ามีเห็ดแม่ไก่ขอนเบลอเลยพี่น้องกำลังอ้อๆเลย นี่ เห็ดแม่ไก่พี่น้องอันเฒ่าก็เฒ่าอันขึ้นใหม่ก็ขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ไหม เนี่ย ปะโทปะทัง ปะหลังกะก๊อก ปะล็อกก็แก๊ก งามหลายงามหลายแม่นบ่นี่เห็ดแม่ไก่ก็ได้บ่ไปทั่ว บ่แม่นก็อันนั้นอีกละ โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง เนี่ย ว่ามันเนื้อไก่เด้อพี่น้อง นะมีแต่ดอกอ้อๆพี่น้อง อ้อๆเลย งามปะลำงามปะเหลือ ขึ้นใหม่ๆเลยอันเก่ามันแก่แล้วเห็นบ่นี่โอ้ย หมามุ้ยตายมันไปจับหมามุ้ยบัดนี้พี่น้องนี่ หมามุ้ย พุ่นน่ะ หลายแท้พี่น้องพุ่นน่ะอันพุ่นแก่แล้วพุ่น อันซุ่มขึ้นใหม่ ซุ่มขึ้นใหม่ก็อ้อๆงามคือหยัง ตายแล้วคัน โดนหมามุ้ยคัน พี่น้องจ๋า นี่อ้อๆนี่ อ้อๆๆๆมันอยู่ในลมมันพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ สีกเป็นชิ้นๆเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ปฏิโทเป็นตาแสบแต่พี่น้อง เออ กินได้บ่กินได้บ่มันน่าจะกินได้อยู่แหละ คุณน่ะ เป็นเนื้อไก่เลยพี่น้อง หอมหอม อุ้ยหอมมากเลยหอมบามันเห็ดขอนบ้านเฮาน่ะเห็ดขอนขาวอ่ะ คุณน่ะตอพุ่นก็กำลังพลุพลุขึ้นพี่น้อง หอบต่อ เห็ดขอนขาวพี่น้องกำลังอ้อๆเลยนี่ บัดแต่ข้างหลังเพิ่นโดนต้นไม้นี่ไง ต้นไม้ขึ้นมาเนี่ย มันปลิวลงมาใส่มันก็จะเป็นดำๆพี่น้อง อ้อๆคุณนะทางคุณนะอ้อๆกลัวที่ทายไปเมื่อกี้ อ้อกลัวพี่น้องอ้อกลัว อันนี้ออกกลัว ขาใหญ่ๆพี่น้อง ขาใหญ่ๆโอ้ยอีกแล้ว <laughs> จะไปต้มน้ำอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยหมามุยหมามุย นี่เอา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  เอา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  งำ เราต้องไปเสิร์ชหาอีกเด้อพี่น้องไม่แน่ใจเด้ คันคนเคยกินแล้วเขาเจ้าก็สิฮู้เลยนะเก็บปั๊บโลดนะแต่เจ้าของยังว่าคันได้เคยกิน เออ เจ้าของยังบ่ทันเคยกิน ก็เลยบ่กล้าต้องไปถ่ายคลิปถ่ายเป็นนั่นรูปแล้วก็ไปเสิร์ชหาเอาพี่น้อง อันก่อนนี่เสิร์ชหาเขาก็ว่ากินได้ละกินอ้อๆจังซี่แหละ กินแบบอ้อๆจังซี่แหละเขาว่ากินได้อยู่